ตอนสมุนไพรเป็นยาวิเศษจริงหรือ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมสมุนไพรหนึ่งชนิด ถึงได้มีสรรพคุณมากมาย สามารถใช้รักษาได้หลายโรคหลายอาการ ตัวอย่างเช่น ใบบัวบก ใช้เป็นยาแก้ร้อนใน บำรุงสมอง ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น แก้อาการช้ำในหรือฟกช้ำ ไปจนถึงการช่วยลดรอยแผลเป็น แต่จริงๆแล้วที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า แพทย์แผนไทยแบ่งร่างกายออกเป็น4ธาตุคือ ดิน น้ำ ลม และไฟ โดยปกติทุกธาตุจะทำงานสอดประสานกันไปเป็นพลวัต หากธาตุใดเกิดความผิดปกติ ก็จะแสดงอาการที่เป็นลักษณะเฉพาะของธาตุนั้นออกมา เช่น ธาตุลม ก็จะเป็นได้ทั้งท้องอืด วิงเวียน ปวดหัว คลื่นไส้ ผิวแห้งคันเป็นต้น และก็อาจจะกระทบกับธาตุอื่นๆ ให้มีความผิดปกติตามมา เช่น ถ้าธาตุลมมากขึ้น ความแห้งก็จะมากขึ้น ส่งผลให้ธาตุน้ำในร่างกายลดลง อาการผิดปกติต่างๆ ก็จะแสดงออกมามากขึ้น และนี่เป็นตัวอย่างในการทำความเข้าใจโรค ซึ่งเราจะเห็นว่ามีการกระทบกันเป็นลำดับค่ะ ส่วนการคิดว่าจะใช้ยาสมุนไพรอะไร ก็จะคิดจากรสยา เพราะยาแต่ละรสมีคุณสมบัติที่ต่างกัน เช่น รสหวานก็จะมีความชุ่มชื่น ช่วยเพิ่มความชุ่มให้กับธาตุน้ำ และลดความแห้งของธาตุลม ดังนั้น เมื่อหนึ่งรสจัดการได้อย่างน้อยหนึ่งธาตุ ก็จะจัดการกับอาการผิดปกติที่หลากหลายของธาตุนั้นด้วยเช่นกันค่ะ ทำให้สรรพคุณที่ถูกเขียนออกมานั้นมีความหลากหลาย แต่อย่าลืมนะคะว่าสมุนไพรบางชนิดก็ไม่ได้มีแค่รสเดียว และแต่ละสรรพคุณก็มีวิธีใช้ที่แตกต่างกันค่ะ สรุปคือ สมุนไพรนั้นไม่ใช่ยาวิเศษ ถ้าจะใช้รักษาโรคที่แตกต่างกัน ก็ต้องดูให้เหมาะสมกับอาการ และใช้ให้ถูกวิธีเท่านั้นนะคะ